มายด์พูดแล้วเคยคุยโต้งจริงใช่มือที่สามตามข่าวลือหรือไม่ หลังกลายเป็นกระแสดราม่ากับโตโน่ภาคิน ล่าสุดมายด์พัชรบุตรออกมาเปิดใจผ่านรายการโหน กระแสเคลียร์ประเด็นเก่าที่ถูกขุดโยงสัมพันธ์กับโต้งทูพี เจ้าตัวยืนยันว่าวันนั้นเราต่างคนต่างโสด แค่คุยกันเฉยๆไม่ได้เป็นแฟน และไม่เคยทำให้ใครต้องเลิกกัน ด้านหนุ่มกรรชัยก็สรุปชัดว่าหลังจากนั้นโต้งทูพีก็กลับไปคบกับนางเอกสาวคนเดิมอีกครั้ง อั๋นภูวนาทเคลียร์ชัด โพสต์นี้ไม่มีประดิษฐ์ไม่ได้สื่อถึงณิชา คนบันเทิงและชาวเน็ตต่างฮือฮาเมื่อ อั๋นภูวนาทคุณพลิน เคลื่อนไหว อินสตาแกรม อั๋นภูวนาทเผยข้อความเด็ดโยงถึงนางเอกดังณิชาณัฐนิชาดังวัฒนาวนิชระบุว่าการต้องเสียคนบางคนในชีวิตไปบางทีก็ถือเป็น โชคดีและมีบุญ พร้อมข้อความระบุเพิ่มเติมบอกว่า พูดเฉยๆนะ ไม่ได้ ประดิษฐ์ และไม่ได้ตั้งใจบอกอะไรน้องณิชา เพราะไม่ใช่เรื่องอะไรของเราเอาตัวเองให้รอดจะได้ไม่เสี่ยงโดนถอดพรีเซนเตอร์ รักและเทิดทูนเมียมาก